วันนี้จะมาทำฝรั่งแช่บ๊วยค่ะ ล้างฝรั่งให้สะอาดก่อนนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือบ๊วยค่ะสำหรับบ๊วยของเรานะคะ จะใช้หลายรสค่ะ ก็จะมีทั้งบ๊วยรสเค็มบ๊วย3รสบ๊วยรสหวานจริงๆแล้วไม่ฟิกนะคะเพื่อนๆว่าจะต้องใช้บ๊วยอะไรบ้าง สูตรนี้ได้มาจากเพื่อนของเราเองค่ะ เราเคยทำครั้งหนึ่งมันอร่อยค่ะวันนี้ผ่านร้านฝรั่งนะคะ ก็เลยซื้อมาทำอีกค่ะ แล้วก็ขอแนะนำค่ะว่าอยากให้เพื่อนๆลองนะคะ มันอร่อยจริงๆค่ะสำหรับบ๊วยเนี่ยแล้วแต่ชอบเลยของเราก็เนี่ยค่ะ ผสมรวมกันมาหลายๆรสค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโหลสำหรับแช่บ๊วยนะคะ เอาฝรั่งใส่ลงไปในโหลได้เลยค่ะ ต่อไปก็ใส่บ๊วยลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็เติมน้ำลงไปค่ะ ให้ท่วมฝรั่งเลยนะคะ ปิดฝาค่ะ แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นเอาไว้1คืนนะคะ ตอนนี้เราทำตอนบ่าย 3:30นะคะ พรุ่งนี้ประมาณเที่ยงๆก็กินได้แล้วค่ะ อันนี้เราไปใส่ตู้เย็นกันค่ะ